เอาล่ะทุกคนแล้วปาร์ตี้อัปเดตนี้ก็พร้อมแล้วนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะเอา1คน2คน3คน4คนออกไปนะเหลือแค่5กับ10คน ซึ่งตอนนี้เราก็ไปเล่นคนเดียวเหมือนเดิม ว่าไงทุกคนขอบคุณที่เข้ามาร่วมเล่นอีเวนต์กับเรานะสำหรับใครที่มาใหม่เราจะแจกไอเทมที่สามารถทำได้ทุกอย่าง และคุณสามารถเล่นได้เหมือนกับว่าคุณเป็นแอดมินเลยแหละ หลังจากนั้นประมาณ 45 นาทีเนี่ยเราก็จะแจกเพชร 20 เพชรนะให้ทุกคนเลย เอาแล้วแจกมาแล้ว1เม็ดไง ยังไม่ทันทำอะไรเลย เก็บเลยดี อุ๊ปส์ ฉันเผลอกดโดนปุ่ม แจกเพชร เอากดอีกแล้ว กดอีกแล้ว กดเล่นอีกแล้ว อันนี้ไม่น่าจะเผลอนะ อันนี้น่าจะแบบกดเล่น เอาล่ะเรามาดูดีกว่าว่าจบรอบนี้เนี่ยเราจะได้เพชรกี่เม็ดนะ ใครดูจบฝากนับด้วยนะครับว่าผมได้กี่เม็ด <laughs> เดี๋ยวจะเสกของสำหรับการเริ่มต้นให้นะ ทุกคนเนี่ยตื่นเต้นกับการที่เราจะสามารถฝึกสัตว์ได้ไหม ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยแหละ คุณเนี่ยจะต้องพยายามอย่างหนักในการฝึกแมมมอธ เราจะให้พวกคุณเนี่ยทดลองฝึกสัตว์เลี้ยง ฉันจะเสก fruit ให้ทุกคนนะ คุณสามารถใช้มันในการฝึกสัตว์เลี้ยงได้ ผมว่าถ้ามี fruit เข้ามาเนี่ยต้องมีอาชีพใหม่มาแน่นอน เสกให้แล้วโอ taming fruit เนี่ยผมว่าใช่แน่นอนเนี่ย แล้วก็ต่ายมีรูปหน้าบึ้งด้วย อ๋อ แล้วก็ใช้แครอทเหรอ เอามาให้แครอทเอามาให้ อ่ะ เก็บไปกี่อันไม่รู้กี่อันไม่รู้ เรามาดูกันดีกว่าว่าคุณสามารถ หาวิธีการฝึกสัตว์เลี้ยงได้หรือเปล่า อ่ะ เอากลายเป็นกระต่ายดำแล้วทุกคน ยังไงต่อ นี่คือเป็นสัตว์เลี้ยงเราแล้วเหรอ อุ้ยชื่อว่าลักกี้ด้วยทุกคน สัตว์เลี้ยงเราตัวนี้ชื่อว่าลักกี้นะ เดี๋ยว ไปลักกี้ ลักกี้เราไปสู้หมาป่าดิ ลองไปกัดหมาป่าดิลักกี้ มานี่ลักกี้ โอ้โห เดินโคตรช้าลักกี้ มาลักกี้สู้มัน สู้มันลักกี้ สู้มัน ลักกี้อย่าวิ่งตามมันดิ ลักกี้สู้มัน สู้มัน ลักกี้มันกัดแล้ว มันกัด ลักกี้มันกัดพี่แล้ว เร็ว สู้มัน สู้มัน เฮ้ย ลักกี้ไม่สู้เร็ว มาช่วยกันเลยลูก ใครเนี่ยจะเป็นคนที่ฝึกแมมมอสได้คนแรกนะ แป๊บนึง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  เอ้า เอ้า แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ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 ฝึกสัตว์เร็ว เราฝึกสัตว์อยู่นะ หมาป่าเราต้องการเนื้อ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เนื้อของเพื่อนมัน เอามาให้แหละ เอ้าเดี๋ยว มันกินเนื้อสุกปะเนี่ย หมาป่ามันกินเนื้อสุกปะเนี่ย หรือมันเอาแต่เนื้อดิบ กำลังจะเสก กล่องแดง กล่องแดง กล่องแดงอะไม่สนหรอก ผมไม่สนหรอกกล่องแดงอะ <laughs> ผมจะฝึกสัตว์ เมื่อไรจะเช้าเราจะเอาสเต็กไปให้หมากิน อ่ะเราเอาสเต็กที่มันไหม้ไปให้หมากินก่อนแล้วกัน กินไหม ไม่กินแฮะทุกคน แสดงว่ามันกินแค่สเต็กที่ ไม่ไหม้เนาะ แบบเป็นสเต็กที่ไม่สุก เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาสเต็กมาเพิ่มนะ แล้วผม เรียบร้อย อันนี้คือเป็นหมาของเราหรือยัง อ๋อ ทุกคน มันต้องทำอย่างนี้3รอบหรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่นะ ต้องทำอย่างนี้3รอบ เห็นปะมันได้หน้ายิ้มมาแล้ว1อัน งั้นเอาอีก เอาอีก เอาอีก มีอะไรที่พวกนายเนี่ยต้องการอีกไหม กำลังจะส่งเชื้อเพลิงไปให้ เดี๋ยวโอ้โห ส่งให้ตอนนี้ โหเรื่อยๆ เอาละนะ ผมว่าผมจะต้องใช้บั๊กนี้แหละ บั๊กที่จะถือของได้เยอะๆ คือเราไม่สามารถใส่ช่องเก็บของเราได้นะ เพราะว่าช่องเก็บของเราเนี่ย มันเป็น Infernal Sack เนาะ ใส่ไปแล้วมันจะเป็นเนื้อสุก ซึ่งหมาป่ามันไม่กินเนื้อสุกอะทุกคน กินเข้าไป กินเข้าไป มา เอาอีก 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 กินเข้าไป กินเข้าไป เรียบร้อย เรียบร้อย ชื่ออะไร สปริงเกิล มาเลยสปริงเกิลกับลักกี้ ตามันดูน่ารักขึ้นมาทุกคนใช่ปะตามันกลมๆแล้วอะไปกัดมัน ไปกัดมัน กัดมันโอ้โหเดินเป็นเพื่อนเลย เร็วกัดมัน กัดมัน มันตีเราแล้ว มันตีเราแล้ว นั่นแหละ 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 กัดแล้ว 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 สปริงเกิล สวย สวยครับ สวยครับ สวย สวย เฮ้ยทุกคนมันมีสถานที่ใหม่ด้วย อ๋อ เป็นที่อัปเกรด fruit อ๋อ อันนี้คือที่อัปเกรดเบ็ดตกปลา อ๋อ ตรงนี้จะเป็นที่อัปเกรด item ของเราเนาะ อ๋อ ถ้าเราวิ่งไปไกลเกินพวกสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย มันก็จะ teleport มาหาเราด้วยเนาะ แล้วเมื่อกี้เดฟพูดอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้อ่านเลย เรามีสัตว์เลี้ยงเพียบอะทุกคน อ๋อ มันมีเปลี่ยนสีด้วย นี่ตัวนี้ชื่อทาโก้ กระต่ายเราอีกตัวหนึ่งชื่อทาโก้นะ เขาแจกเพชรแล้วเขาแจกเพชรแล้วทุกคน เอาละหมาป่าตัวที่2มา อุ้ยหมาสีชมพู อ๋อ ไม่ชมพูเนาะ ตัวนี้ชื่อบับเบิล บับเบิลเป็นหมาป่าสีเหลือง ทุกคนผมโดนไอ้นี่ไล่ โอ้ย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 กวางมันเตะหมาป่าอัลฟามาทุกคน หนีก่อนเลย ผมหนีเข้านี้ก่อนเลยนะ ไม่อยู่ละ เข้าไม่ได้ละสิ เขาบอกว่ามีสัตว์พิเศษด้วยในอัปเดตนี้ เขาบอกว่าเขาจะ spawn สัตว์เลี้ยงไปที่แคมป์ของเรา เดี๋ยวเราไปดูซิว่าสัตว์พิเศษนี้คืออะไร ยูนิคอร์นหรือเปล่า นั่นตัวอะไรเขียวๆนะ ไม่ใช่ นั่นมันลูกโป่งของเรา แค่เราถือขวานหรือเปล่า เอ้ย อะไรอะนกโดโด้เหรอ เอ้ย มันคือนกไอ้นี่นกกีวีใช่ป่ะ ใช้เบอร์รี่ ผมวิ่งวนมารอบหนึ่งแล้วอะผมยังไม่เจอ biome อื่นนอกจากป่าเลยอะทุกคน ผมว่าผมหาแมมมอสไม่ได้ โอเคทุกคน ไม่ต้องไปดูแล้ว ผมมาดูตรงนี้แทน มาดูหลังป้าย หลังป้ายมันไม่ได้บอกนะว่ามันจะมี biome หิมะหรือ biome ลาวาสำหรับใครที่ไม่รู้เนี่ยเราสามารถมาดูหลังป้ายได้นะว่าเราได้ biome อะไร นี่นะทุกคน เราเอาหนังหมาป่าธรรมดามาแลกเราสามารถแลก fruit ได้ หรือไม่เราก็แลกเบ็ดตกปลาได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนชื่อดูสิ โย โยโฮ ตัวนี้ชื่อโย ประกาศจาก Official สัปดาห์หน้าอัปเดตปาร์ตี้เนี่ยจะสั้นลง มันมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นในวันเสาร์ แล้วพวกเราไม่อยากให้พวกคุณเนี่ยพลาดสิ่งอื่นไป เพราะฉะนั้นเราจะ เล่นปาร์ตี้อัปเดตเพียงแค่ 25-30 นาที อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาหมายถึงอะไร หรือว่าเกมอัปเดตสัปดาห์หน้าเยอะหรือเปล่า หรือว่าหลายเกมจะอัปเดตพร้อมกันสัปดาห์หน้าหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ผมไม่รู้เลยว่าเขาหมายถึงอะไร จะเสกเมกาเกาตีอีกแล้ว โอเค มา โทษทีนะสำหรับพวกนาย โทษทีนะสำหรับการ ตายแบบไม่สิ้นสุด ขอให้สนุกกับการ ทำลายล้าง ลัทธิยักษ์ เขากำลังจะมาแล้ว เฮ้ย ทุกคนขวานแอดมินไม่สามารถฆ่าเมกาเคาติสได้ในฉับเดียวอะ เมื่อกี้มัน 3-4 ฉับเลยนะ โอเค ได้เวลาแจกเพชรแล้ว กลับไปที่แคมป์ไฟของคุณ ฝนเพชรกำลังจะมาแล้ว พายุกำลังจะมา กีวีมันจะเป็นอมตะทุกคน นกกีวีมันเป็นอมตะผมรู้สึกว่ารอบนี้มันดูเงียบๆเนาะเดฟไม่ค่อยคุยหรือว่าผมไม่ได้อ่านก็ไม่รู้เพราะว่าผมมัวแต่ฝึกสัตว์ <laughs> ตกลงมันเงียบเพราะว่าเดฟไม่คุยหรือว่าผมไม่อ่านเนี่ย เอาละทุกคนผมได้มา30 กว่าเลยใช่ไหมเกือบ30 ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้ทำมาเท่าไหร่ เราจะส่งพวกคุณกลับไปที่ล็อบบี้ในไม่ช้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเล่นกับเรานะ ผมรู้สึกว่าอัปเดตรอบนี้นี่จะเป็นอัปเดตเล็กๆนะ ไม่มีอะไรใหญ่โตมาก อีเวนต์ทั้งหมดเนี่ยก็จะกลับมาในวันนี้เหมือนกัน ใครที่พลาด กบหรือว่าอีเวนต์เอเลี่ยนเนี่ย ใครที่พลาดอีเวนต์กบหรือว่าอีเวนต์เอเลี่ยนเนี่ยก็สามารถเล่นได้ เอาล่ะ ก็น่าจะถึงเวลาที่เขาจะส่งผมกลับไปละ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคน เจอกัน